อย่างว่าคงจะมีเชื้อสุนทรภู่หรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าท่านก็เป็นคนเจ้าชู้วันหนึ่งก็ไปพูดจาไม่ดีในที่สุดก็
อ่า เป็นยังไง
คงไปเกี่ยวพาราสีสนมท่าน
อ่า แล้วโดนนี่
ก็เลยโดนย้ายไปอยู่นครศรีธรรมราช
โอ้ลงใต้
พอลงตายเสร็จแล้วก็
<laughs> นี่สำเนียงถูกป่ะไม่รู้
ไปให้เจ้าเมืองนครดูแล
อ๋อ
ก็ลงคงก็ไปแทะเลย เมียเจ้าเมืองเมียน้อยก็ว่าเมียน้อยนะ
อ่า
ก็เลยสั่งประหารชีวิตศรีปราด
อ
ทีนี้ก่อืนจะประหารชีวิตเนี่ยที่นครศรีธรรมราชศรีปราดก็เขียนกรณีเขียนกลอนอันนี้ขึ้นมา
ม อ๋อธรณีนี่นี้อาจารย์
ธรณีนี่นี้เป็นพยาน
อืม
เราก็ศิษย์อาจารย์หนึ่งบ้าง เราผิดท่านประหารเราชอบเราบอกผิดท่านมาล้างดาบนี้คืนสนอง ชัดไหมเราเคยได้ยินบ่อยเพลงก็เอามาร้องนะใช่ไหม
ชัดเค ยได้ยินชัด
เนี่ยจะตายแล้วยังจะเขียนอีกจริงๆพระนารายณ์ไม่อยากให้ไปตายหรอกให้มันไปพ้นหูพ้นตา
อืม อ่า เขียนแบบเหน็บเหน็บซะด้วยนะเนี่ยอาจารย์แต่ว่าชัดเจน
และสุดท้าย พอพระนารายณ์หายโกรธก็เรียกศรีปราดเข้าปรากฏว่าถูกประหารชีวิตไม่ทันแล้ว
ทันไหม ไม่ทัน
ก็เลยถามว่าใครฆ่าศรีปราด เจ้าเมืองฆ่า
อืม
พระนารายณ์ก็สั่งประหารเจ้าเมืองตายตกตามกัน
อืม
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นตอบสนอง
โอ้
นี่ก็คือยุคทองของวรรณคดี
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูบทสรุปสมเด็จพระนารายณ์
พรุ่งนี้ บทสรุปภาพรวมๆวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมมาโดยตลอดนะคะเบญจพรพงศ์ประดิษฐ์แผนกละแก้วมรสดแล้วก็ทีมงานลาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับกันเช่นเคยเข้าสู่รายการรู้รักแผ่นดินนะคะ4วันเต็มๆเราคุยเรื่องราวของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชวันนี้เราก็คงจะให้อาจารย์ Lakkaew อีกละค่ะพันเอก Lakkaew คงจะคุยบทสรุปนิดนึงจะให้ดิฉันสรุปนี่ก็เดี๋ยวจะตกจะหล่นนะ
ไม่เป็นไรหรอก
ฟังอาจารย์ดีกว่าขี้เกียจเก็บไงเดี๋ยวมันหล่นมันนั่งเก็บกลางทางเอาอาจารย์ดีกว่า
เหรอ ขี้เกียจเบี้ยใบหลายทาง
<laughs> อะไรอย่างนั้นแหมอาจารย์อ้าวบทสรุปเป็นยังไง
คือเราสรุปสั้นๆก่อนว่าสมเด็จพระนารายณ์เนี่ย
ค่ะ
เด่นในหลายๆด้าน
ในหลายๆด้าน
ณวันนี้สังคมไทยที่ดูมาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี้ย
ค่ะ
ก็คงจะเข้าใจพอสมควร
อ้าวเข้าใจละ
อย่างน้อยๆก็สัก 50-60% รู้แล้วว่าพระองค์ท่านเนี่ยเสียสละอย่างไรตั้งแต่ต้นจนอวสานของชีวิต เรามาดูกันว่า
ค่ะ
สมเด็จพระนารายณ์เนี่ยปราบดาภิเษกของราชเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม
9 ตุลาคม ค่ะ
2199 นะฮะจนสวรรคต 11 กรกฎาคม 2231
2231ค่ะ
31 ปี 7 เดือน 9 วัน
ค่ะ
เขาไม่ระบุว่ากี่ชั่วโมงนะ
เอาไม่ชั่วโมงไม่ต้องแล้วอาจารย์เดี๋ยวก็จะมีวินาทีตามมา
ตลอดระยะเวลายาวนานมีเรื่องสรุปได้อย่างนี้ประการที่
อ่ะ อ้าวประการแรก
1 การปราบดาภิเษกขึ้นของราชสมบัติของพระนารายณ์เนี่ยเกิดขึ้นท่ามกลางกระแส
ค่ะ
ชิงบัลลังก์ตลอดเวลานะ
อืม
คือทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจ
ก็ขมขื่นนะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ไว้วางใจเพราะฉะนั้นพระองค์ท่านจึงรวมศูนย์
ไม่ไว้วางใจ อ่า
อำนาจไว้ที่ส่วนกลางที่พระองค์ท่านเอง
อ๋อ
เพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะว่าถ้าไม่ตัดสินใจเองไม่รวมศูนย์เองยุ่งตายเลยเพราะตอนนั้นไว้ใจใครไม่ได้
อืม อืม
อ้าวพี่ข้าน้องน้องข้าพี่พี่ข้าอาอาเพราะว่าใช่ไหมก็ในเมื่อพี่น้องยังไม่ไว้ใจมันจะไว้ใจใครมากกว่าใช่ไหม
พอแย่งกันไปแย่งกันมา อ่า ค่ะ ค่ะ
เลือดมันข้นกับน้ำอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะว่าท่านผิดก็ไม่ผิดเพราะว่าอะไร
เพราะอะไร
ต้องเอาปลอดภัยไว้ก่อน
ค่ะ
safety first <laughs> ปลอดภัยไว้ก่อนเอาจริงว่า
จริง
เอาเพราะแล้วระยะยาวเนี่ยพอปกครองขึ้นทางด่วนได้ท่านทำความดีได้เยอะแยะเลยจริงไหม
โอ้ทางด่วนมีเลยใช่ไหม
ทางด่วนพอขึ้นทางด่วนปุ๊บท่านทำอะไรได้หมดเลย
ปู๊ด อ่าใช่
ทีนี้ประการที่สองพระองค์ได้สร้างฐานทางการเมืองหลายวิธี
มีฐานทางการเมืองอีกนะ
ใช้ฐานอาสาพวกชำนาญการพิเศษ สังเกตว่าการเมืองก็เจ้าพระยาวิชาเยนใช่ไหม
อ๋อที่
ทางการค้าทางการปกครองเนี่ยจะ
จำได้จำได้อ๋อนี่จำได้ละ
ตอนหลังเนี่ยฝรั่งเศสก็ช่วยเหลือทหารพวกทหารอาสาจากจามจากฝรั่งเศสก็มีนะ
ค่ะ
ตอนหลังหลุยที่14ก็ส่งทหารมาช่วย
อ๋อมาช่วยเรา
ก็ให้ดูแลแถวบางกอกแถวธนบุรีแถวอะไรเนี่ยให้ดูแลหัวเมืองแถว
อืม
ทางใต้ก็มีก็ฝรั่งเศสเท่านั้นแหละเข้ามาช่วยในตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ แล้วเศรษฐกิจมีบ้างไหม
เนี่ย ต่อมาก็ด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ
ก็ใช้ผูกขาดเหมือนกันตั้งพระคลังสินค้าขึ้นมาค้าขายทั้งภายในกับต่างประเทศเพราะตอนนั้นค้าขายนี่
โอ้ผูกขาดเลยนะ
เจริญเติบโตนะ
อืม
สมัยสมเด็จพระนารายณ์ เงินเข้าท้องพระคลังเยอะ แล้วพวกฝรั่งเข้ามาคิดดู เราเนี่ยเหมือนผู้หญิงสวยคนหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหม
อ่า
เอาฮอลันดาจีบต่อมาก็อังกฤษมาจีบ
อ่า
อังกฤษไม่เล่นด้วยต่อมาฝรั่งเศสมาจีบ
แล้วเราเลือกได้
จีบไปจีบมา
อ่า
ไม่หนักฝรั่งเศสจะ
อ่า ยังไง
เล่นของจริงแล้วไทยไม่เล่นด้วยอีกแล้ว
<laughs> เออ
มานี่ก็คือหลายๆประเทศนี่ยังมีพวกแขก
อืม
อะไรต่างเข้ามาเยอะนะพูดถึงแขกเบนเคยได้ยินมักกะสันไหม
อืม มักกะสันนี่ได้ยินแต่ว่าแสดง
ประตูน้ำ
ประตูน้ำว่ามันจะเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มีกบฏเขาเรียกกบฏแขกมักกะสันเราก็ได้ยินมานานแล้วไม่ค่อยเข้าใจ
ฮะ กบฏแขกมักกะสัน
ก็เลยตอนหลัง ไปหาเปิดพจนานุกรมดูไปดูประวัติศาสตร์
อ่าอ่าอ่าค่ะ
เป็นแขกที่มาจากเกาะในแถวอินโดนีเซียเนี่ย
อืม
แล้วก็มันหนีภัยคุกคามก็มาเข้ามาอยู่กับพระนารายณ์พระนารายณ์ก็เลี้ยงใครเข้ามาก็เลี้ยงหมดแหละข้าพึ
โอ้โหตั้งแต่สมัยนั้นเลยเหรอเนี่ย่
งพระบรมโพธิสัมภาร
ค่ะ เออเข้าใจละ
ทีนี้ทำไปทำมาแขก มันไอ้พวกนี้มันเห่านี่แล้วก็เข็นฆ่าพอโตโตขึ้นมามันจะครองแผ่นดินไทยเองเลย
โอ้จะยึด
สมเด็จพระนารายณ์ก็ให้พวกฝรั่งเศสจัดการซะ ทีนี้แขกพวกนี้มันมาจากเกาะ
อืม
มากัสดา
มากะ
มากัสซา
มากัสซะ
มากัสซาภาษาอังกฤษ
ค่ะ
มาจากเกาะนะมากัสซา แล้วตอนหลังก็ขับแขกนี้ออกไปทาง
คือฝรั่งช่วยขับใช่ไหม
ปาก ช่วยขับ
ค่ะ
มันฆ่าคนไทยไว้สัก336 คน
แหมค่าซะเยอะเชียว
แต่พวกแขกนี้ตายแค่17 คน
อืม
เขาก็เลยเป็นที่ระลึกว่าไหนๆมันจะไปตั้งไอ้ตรงแถวบึงมักกะสันว่า มากะสันมากัสกาเกาะมาสกา
อ๋อ อ๋อมากัส ค่ะ
มากัสกาคล้ายๆมากัสกามากัสซา
มากัสซา
มากัสซาภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ภาษาไทยก็มักกะสัน
มักกะสัน
เนี่ยที่มาที่ไปขอให้พักก่อน
โอ้นี่ อ้าวพักกันอีกแล้วเดี๋ยวก่อนนะคะสักครู่ค่ะ ต่ออาจารย์หลักแก้วคะบทสรุปเป็นยังไงอ้าวต่อเมื่อกี้เศรษฐกิจไปแล้ว
ก็อันที่สี่นี่ก็เปิดประเทศติดต่อการค้าก็เจริญรุ่งเรืองมากเลยในสมัยสมเด็จพระนารายณ์
ค่ะ การค้าเจริญ ค่ะ
จนกระทั่งเรียกว่ากรุงศรีนี่เป็นศูนย์ใหญ่
อืม
ศูนย์การค้าใหญ่จากจีนจากญี่ปุ่นจากอะไรก็มากันเยอะแยะเลยทีนี้ความขัดแย้งที่ฮอลันดาปี
ค่ะ
2206 ฮอลันดาที่มาปิดปากอ่าวเราไม่ได้อย่างใจ
อ่า ค่ะ
ก็หันไปเปิดตลาดพวกแบงกอสร้างพระราชวังที่ลพบุรีขึ้นพระราชวังที่ลพบุรีเนี่ยเขาว่ากันว่าสร้างเพื่อจะเป็นที่ประทับของพระองค์ท่านด้วย
ค่ะ
แล้วพระนารายณ์ก็ชอบแบบเรียกว่า ช้างป่ามันเยอะแถวนั้นเป็นที่จับช้างป่าแล้วส่งไปขายสมัยก่อนเนี่ยที่ลพบุรีจะเยอะนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ พอเรือฮอลันดานี่เข้ามาปิดทำให้พระองค์นั้นไปมีสัมพันธไมตรีกับอังกฤษ
อ๋อ
แต่มันไม่สำเร็จก็เลยมาเอาฝรั่งเศส
ค่ะ
จนประสบความสำเร็จกับฝรั่งเศสเนี่ย
อ่าค่ะ
ต่อมาก็เปิดประเทศติดต่อกับชาวตะวันตกมากขึ้น แล้วก็คือคล้ายๆขานอำนาจ กันด้วยเพราะอำนาจตะวันตกเข้ามาเยอะนะมีฮอลันดาอังกฤษฝรั่งเศส
ค่ะ ช่วงนั้นเข้ามา
ขานกันไม่มีใครเป็นหนึ่งเดียวคือไม่
คือเปิดให้เข้ามาทุกๆประเทศ
เหมือนผู้ชายมาจีบเบนเนี่ย
อาจารย์
ในคอในคอในคอสมปองน้องสมชายสมเกียรติเนี่ย
<laughs> อ่า ค่ะ
เห็นไหมคือเราไม่แบ่งแต่บางทีรู้แล้ว
อ่า อ๋อ
ค่อยๆนานไว้ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวไม่ได้กินโอเลี้ยง
เดี๋ยวไปกินโอเลี้ยงนะ
และต่อมาก็คือประการที่7สภาพสังคมที่มีความสมบูรณ์ในสมัยพระนารายณ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในน้ำมีปลาในนามีในป่ามีสัตว์ป่ามากมายตอนนั้นพวกต่างประเทศถึงชอบมาก
อืม
แล้วก็มาติดต่อค้าขายแล้วก็เผยแผ่ศาสนาคริสต์นี่ก็เป็นบทสรุปที่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มากันเยอะ
อ๋อในสมัยนั้น ค่ะ
ต่อมาอีกอันหนึ่งเกิดสิทธิภาพ
คราวนี้
นอกอาณาเขตเคยได้ยินไหม
สิทธิภาพนอกอาณาเขต
คือสิทธิของชาวต่างชาติที่กระทำความผิดและไม่ต้องขึ้นศาลไทย
เรื่องเกี่ยวกับ อืมอืม
ไปขึ้นศาลต่างประเทศนี่เป็นครั้งแรกฮอลันดาทำก่อนสนธิสัญญา 2207 นะฮะ
อืม ค่ะ
ถือว่าเป็นการสูญเสียอำนาจอธิปไตยในทางการศาลครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ก็คือตอนนั้น
อ๋อ
มีอะไรผิดก็ต้องไปขึ้นศาลมันเนี่ยดูสิเห็นไหม
เออ
จริงๆผิดเราต้องบ้านเรา
ผิดเราต้องมาเราอ๋อก็ถึงเรียกว่าเกิดสิทธิภาพนอกอาณาเขตค่ะ
นอกอาณาเขตเราเคยได้ยินกันมานานแล้ว
ค่ะ
ก็คือสิทธิของเขานอกอาณาเขตเขามาบ้านเราไง
ค่ะ
สุดท้ายเลยก็คือบทสรุปเกิดกวีวรรณกรรมเกิดขึ้นมากมายในสมัยของ
พระ
สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทีนี้เรามาดูลักษณะเด่นของพระองค์ท่านนิดหนึ่งนะก่อนที่
พระ ค่ะ อ่า อาจารย์สรุปให้หน่อยสิลักษณะเด่นของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ
จะจบเนี่ย การที่พระองค์ท่านประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องยอมรับนะว่าลักษณะเด่นเหล่านี้แหละ เป็นมวลรวมที่ทำให้ประสบความสำเร็จหนึ่งมีพระทัยเด็ดเดี่ยว
ทำให้ ความสำเร็จ
เมื่อตั้งความปรารถนาจะทำคือคนที่มีอะไรมีความตั้งใจอยากจะทำอะไรทำให้สำเร็จมีเป้าหมาย
มีเป้าหมายก่อนเราจะสำเร็จค่ะ
ทำเด็ดเดี่ยวไม่มีถอยหลังแล้ว
ค่ะ
9 เดือนหน้าตอนปฏิวัติตอนที่ฆ่าพี่ฆ่าน้องกันเนี่ยเห็นไหมถ้ายึกยักยักยัก
อ๋อ
เอาไม่เอาเอาไม่เอา50-50ไม่ได้ นะต้องลุย
อืม ค่ะ
นะต้องลุยคือเป็นไงเป็นการ
ตอนตั้งแต่แรกแล้วถูกไหมคะที่ให้ท่านอาขึ้นไปก่อน
ตั้งแต่แรกเด็ดเดี่ยว แล้วถูกต่อว่าเรื่องเจ้าพระยาวิชาเย็นท่านก็ไม่กลัว
อืม
เพราะท่านมั่นใจว่าท่านใช้ระบบคุณธรรมเพราะเจ้าพระยาวิชาเย็นก็ทำงานได้
ค่ะ
และสนองตอบพระองค์ท่านได้ในยามนั้น
อืม
ไม่แน่ว่าใช้คนอื่นจะตอบสนองได้หรือไม่
อืม
เหมือนทุกวันนี้เอ้ยมึงทำไมไม่เอาพระกูทำไมไม่เอามึงตอบสนองไม่ได้
วันนี้พูดดีนะชอบมากอ่ะต่อการเมืองของอาจารย์
ใช่ไหม ต่อมากล้าตัดสินใจ
กล้าตัดสินใจ
มีความรอบคอบ เช่นฮอลันดามาปิดปากอ่าวแทนที่จะลุยกับมันแมวใจเย็นเพราะตอนนั้นเราไม่มีปืนเราสู้ไม่ได้ใจเย็น
อ่า เราก็ไปหาอังกฤษซะ อ่า ค่ะ
เดี๋ยวฉันเอาอังกฤษฝรั่งเศสมาฮอลันดาไปที่ชอบเองเลยไหมนี่คือวิธีการ
<laughs>
เราจะเห็นว่าเราเนี่ยมีพระองค์ท่านมีวิธีการรอบคอบหรืออะไรต่างๆที่จะสู้กัน
สายพระเนตรไกลนะค่ะ
โดย
ศาสนาล่ะคะอาจารย์
แล้วต่อมาก็ ศาสนาก็คือ ท่านยึดมั่นในศาสนาแต่พระองค์ก็ไม่ตัดเสรีภาพใน ทางจิตใจของประชาชนอยากจะนับถืออะไรท่านก็ให้
คือยึดมั่นในศาสนาพุทธ
ยึดมั่นในศาสนาพุทธฉันไม่เอาด้วยแต่ว่าคนอื่นเอาก็ไม่เป็นไรแต่ก็ไม่ปฏิเสธ
ฉันไม่ว่า
ไม่ปฏิเสธ
ค่ะ
นี่คือวิธีการทางการทูตนะ ไม่ yes ไม่ no
แบบนิ่มนวลนะ ไม่ yes ไม่ no
ไม่ yes ไม่ no maybe บางทีน่าจะเป็นอะไรไอ้พว
เออ เออ อ่า
กนี้อ้าวใครมาชวนไปกินข้าวไปค่ะอย่างเงี้ยเสร็จเลยโอ้โหไม่ตอบรับ 100% ไม่ได้คิดดูก่อนอะไรไป
<laughs> จะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้นะอย่างนั้นคิดดูก่อน
ผู้หญิง คิดดูก่อนถ้าไปข้านี่เสียราคาเลย
เออ
ใช่ไหมทรงบริหารราชการแผ่นดินด้วยความเที่ยงธรรมก็คือใช้คนให้ถูกกับงาน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
จริงๆมาเข้าหลักการของฝรั่งที่เราเรียนกันทุกวันเนี่ย
แล้ว
Put the right man on the right job เนี่ย
นี่ตายแล้วจบเนี่ยแล้วอาจารย์มองว่าจริงๆแล้วพระราชอัธยาศัยของพระองค์เป็นคนยังไงคะ
ละมุนละม่อมสุขุมคัมภีรภาพโอ้ยไม่ตื่นเต้นตกใจ
ละมุมละม่อม
นะใช่ไหมนิ่งนิ่ง
นิ่งนะต้องนิ่งใช่ไหม มีภาวะผู้นำ
โอ้โห สุดยอดเลย
สูงสุดยอด
นะอ้าวเดี๋ยวก็ให้พักก่อน
พักอีกแล้วนะคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรากลับมาสักครู่นะคะ ช่วงสุดท้ายแล้วอาจารย์คะ
ก็สมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็ถือว่าเป็นมหาราชองค์ที่
ค่ะ
3รองจากสมเด็จพระนเรศวร
มหาราช
แม้ท่านจะไม่ได้รบทัพจับศึกมากมายจนโชคโชนหรือกู้ชาติมาจากการล่มสลายแต่ทำให้ชาติเราไม่เป็นมือขึ้นของใคร
ค่ะ เป็น ใช่
และก็ทำให้กิจการทางเศรษฐกิจการเมืองการปกครองเจริญรุ่งเรืองกวีก็เจริญรุ่งเรืองสร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาเยอะแยะ
ก็เจริญ ค่ะ ค่ะ
พระองค์ท่านใน สวรรคตที่ลพบุรีเมื่อ 11 กรกฎาคม
ค่ะ
231 ของราชอยู่32 ปี อายุแค่ประมาณ56เท่านั้นเอง
50
ประมาณเพราะท่านเกิด2175ลองไปบวกลบคูณหาร
ค่ะ
ตลอดระยะเวลา 32 ปีเนี่ย
อ่า ค่ะ
พระองค์ครองราชอยู่นั้นก็ได้สร้างประโยชน์ให้แก่ชาติไทยเอาไว้เยอะนะฮะหลายด้านเราจะเห็นว่าในด้านวิทยาการใหม่ๆการต่างประเทศทั้งหลายเนี่ยถูกมาใช้ในสมัยนั้น
ค่ะ
ทีมขันก็ส่งนักเรียนไปเรียนนอกรุ่นแรก
รุ่นแรก
5 คน
สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะที่ฝรั่งเศส
สมัยอะไร นะฮะ เอาละเดี๋ยวช่วงนี้เรามีเพลงจากศิลปินแห่งชาติอาจารย์ชินกรไกรลาศ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ชินาคาว
เพื่อเป็นการสรุปจบด้วยเพลงเมืองพระนารายณ์
ลองฟังดูนะคะวันนี้ลานะคะสวัสดีค่ะ
อดีตรุ่งเรืองแห่งเมืองนารายณ์หนึ่งในดินแดนแว่นแคว้นลือนามล้ำค่า นารายณ์ทรงศักดิ์ ปกปักพิทักษ์ประชา แผ่พระบุญญาสู่ยังฝรั่งเมืองไกล องค์ลุยที่14ไมตรีงามเชื่อมความจำเริญก้าวเดินทัดเทียมชิดไกล ยุคทองครองสุข ยุคปราชญ์กวีเกริกไกร เกียรติพระนารายณ์ผู้ไทยละโวธานี วังพระนารายณ์คู่บ้าน สารประการคู่เมืองเรืองศรี พระปรางสามยอดสืบทอดพระบารมีสู่ลพบุรีดินแดนประเทืองเมืองธรรม อดีตไม่เลือนติดเตือนใจตรองถิ่นดินสอพองดินทองไรนาฟ้ารำป่าสักชนละสิทธิ์หล่อเลี้ยงชีวิตกสิกรรมเนื่องเพราะบุญนำนารายณ์องค์ใหม่ อวตาร วังพระนารายณ์คู่บ้าน ศาลพระการคู่เมืองเรืองศรี พระปรางสามยอดสืบทอดพระบารมี สู่ลพบุรี ดินแดนประเทืองเมืองธรรม อดีตไม่เลือนติดเตือนใจตรองถิ่นดินสอพองดินทองไรนาฟ้ารำป่าสักชนละสิทธิ์หล่อเลี้ยงชีวิตกสิกรรมเนื่องเพราะบุญนำนารายณ์องค์ใหม่ อวตาร มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงกิน ยายตายาปู